วันนี้นะคะ อ้อยอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการมองหาสิ่งที่เรามีนะคะ การมองหาความสุขต่างๆที่เรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเราหลงลืมมันไปนะคะ บางครั้งเราเหมือนเราพยายามทำสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อให้เรามีคุณค่ามากขึ้น เพื่อให้เราได้รับการยอมรับ ได้รับความน่าเชื่อถือ หรือว่าพิสูจน์ตัวเองว่าเราเก่งนะ เรามีคุณค่านะ เหมือนจริงๆอะ ถ้ามองจริงๆ เหมือนเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ใช่ไหมคะ เหมือนเรายังคิดว่าเราเก่งไม่พอ เรายังมีความสามารถไม่พอนะคะ เหมือนยังเติมเต็มตัวเองแบบเหมือนยังไม่เต็มอันเนี้ย อ้อยเป็นอยู่เนาะ เอ่อ อ้อยรู้สึกว่าเรา เราพยายาม พยายามไปแบบมากๆจนถึงจุดหนึ่งอะ จนเรารู้สึกว่าเราท้อ เราไม่มีความสุข ไม่รู้ใครเป็นแบบอ้อยหรือเปล่า แบบฉันก็พยายามแล้วนะ แต่มัน มันก็อาจจะยังดีไม่มากพอนะคะ แล้วมันก็ทำให้รู้สึกแบบ เออ ไม่มีความสุขเลย แต่จริงๆ ถ้าเราลอง ลองคิดดูจริงๆอะ ตอนเนี้ยเรา เราเก่งแล้วนะ เรามีความสุข เรามีคุณค่า เรามีสิ่งต่างๆที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มีแบบเราเลยก็ได้ เขาอาจจะอยากมี อยากเป็นแบบเรานะคะ แต่เรามองข้ามสิ่งดีๆเหล่านั้นไป เช่น เรามีหน้าที่การงานที่ดีแล้วนะ เรามีบ้านที่อบอุ่นนะคะ มีอะไรอีก รถนะคะ ที่เราขับแล้วเรามั่นใจปลอดภัย มีลูกๆที่น่ารักนะคะ มีแฟนที่ support หรือว่ามีเพื่อนที่คอยห่วงใย เอ่อ ให้คำปรึกษาต่างๆ เวลาที่เราแบบไม่สบายใจได้ เรามองข้ามสิ่งต่างๆพวกนี้ไป หลายๆครั้งเนาะ เรามักจะแบบมองไปถึงแต่จุดหมายเป้าหมายที่เราอยากจะเป็น อยากจะได้นะคะ จนเราหลงลืมสิ่งต่างๆพวกนี้ที่จริงๆมัน มัน มันก็ดีมากๆแล้วอะ มัน มันมีความสุขแล้วจริงๆ ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบขี้เกียจหรือว่าไม่พยายามในสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนลอง ลองหันกลับมามองในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็มีความสุขกับมัน เหมือนอ้อยตอนนี้ <laughs> คือตอนนี้นะ ถ้าแบบจริงๆอะสำหรับการทำช่อง YouTube ของอ้อยอะ อ้อยอยากจะแบบมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ แต่ทุกวันนี้เอาจริงๆตื่นมาทุกเช้า ตื่นมาเข้า YouTube ก่อนเลย เข้ามาดู YouTube แล้วก็อุ๊ยเห็นยอดวิวที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตอนแล้วก็ตอนนี้มีผู้ติดตามเยอะ <laughs> เขินถ้าจะพูดตัวเลข สี่สิบ คนนะคะ ประมาณ สี่สิบ คน แต่ก็ดีใจนะ เรารู้สึกเราเราเราดีใจ เราเราเห็นแล้วมันแบบ มันมีกำลังใจอะ มันเรา เออ อย่างน้อยก็ยังมีคนดูช่องเรานะ มันมันทำให้เราแบบ มีมีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอะค่ะ ก็รู้สึกเป็นเป็นกำลังใจที่ดีอ่ะอันนี้คือนี้ อันนี้คืออ้อยยกตัวอย่างนะ หมายความว่าจริงๆอะเป้าหมายอ้อยอยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆอ่ะเนาะถามว่าอยากมีชื่อเสียงไหมก็ไม่ได้อยากมีแต่เรารู้สึกแบบ เราอยากเห็นเราพัฒนาแล้วก็เติบโตนะคะ แต่ณตอนนี้เราเห็น เราก็มีความสุขอะเราเปิดขึ้นมา YouTube ทุกวัน เอ้ยมียอดวิวเพิ่มนะ มีผู้ติดตามเพิ่มอาจจะวันละคนสองคน อย่างเงี้ย เอาก็มีความสุขแล้วนะคะ บางวันที่เราเครียดเนาะ เราสามารถลางาน <laughs> มาฮีลใจแบบนี้ได้นะคะ เออ เรามีความสุข อยากให้เพื่อนๆลองมองหานะคะ ข้อดีของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขกับมัน